ถ้าวันหนึ่ง คุณถูกทุกคนที่คุณรักหักหลัง แต่คุณมีโอกาสย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต เพื่อแก้แค้นคุณจะทำยังไงเพื่อให้ประวัติศาสตร์นี้เปลี่ยนใหม่ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องของ Petchpigz นะครับผมที่เพชรเกริ่นไปตอนต้นไม่ใช่อะไรนะครับผมเพราะว่าเพชรเนี่ยอินมากๆเลยนะครับผมกับการที่ได้ไปอ่านเว็บตูนที่มีชื่อเรื่องว่าชาตินี้น้องขอเป็นราชินีครับผมบอกเลยนะว่าเรื่องนี้เนื้อเรื่องเข้มข้นมาก เพราะว่ามันมีการเกี่ยวข้องกับการแบบว่าขึ้นครองราชย์การครองบัลลังก์และแน่นอนนะเวลาแบบว่าเกี่ยวกับการครองบัลลังก์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้แบบว่ากลอุบายเล่ห์กลต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสู้ได้ เออ แค่ฟังแล้วก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ บอกเลยนะผมว่าสนุกมากๆ เพชรอ่านไปแล้วแบบโอ้โห สนุกจริงอ่ะ ก็เลยแบบอยากมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเป็นแบบคร่าวๆ มาแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้ฟังนะครับ เรื่องนี้นะผมก็เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่าแอรีแอดเน่นะครับ ซึ่งเว็บตูนเรื่องนี้นะครับผมเปิดฉากมาก็คือเป็นการแบบว่าแอรีแอดเน่เนี่ยก็คือฆ่าคนขึ้นมาเลย มาถึงแบบอุ้ยฆ่าคนเลยเหรออะไรเงี้ย ตัวนางเองเนี่ยก็ได้ทำการกบฏ ซึ่งนางเนี่ยทำการกบฏเพื่อที่จะยึดครองบัลลังก์นะครับผมของเจ้าชายอัลฟอนโซนะครับผม ซึ่งที่นางทำไปทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับผมไม่ใช่อะไร เพราะว่านางเนี่ยรักคนคนหนึ่งอยู่นะครับผม ซึ่งนางเนี่ยเป็นคนที่ยอมทำอะไรทุก ๆ อย่างเลยเพื่อที่ได้รับความรักนะครับผมจากคนคนรักของเธอ ซึ่งคนรักของเธอเนี่ยก็คือคู่หมั้นของเธอนั่นแหละ คือคู่หมั้นของเธอนะผมก็เป็นแบบว่าองค์ชายแบบนอกสมรสที่มีชื่อว่าซีซ่านะครับผม มันก็เป็นฉากที่แบบอุ้ยมาปุ๊บฆ่าฟันกันนู่นนี่นั่น สุดท้ายก็คือนางก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ซีซ่านั่นเองนะครับผม นางก็เดินไปบอกซีซ่าว่าแบบฉันจัดการตามที่คุณต้องการแล้วนะอะไรเงี้ยซีซ่าก็บอกว่าอุ้ยขอบคุณมากอะไรเงี้ยขอบคุณมากแต่แบบมียิ้มกริ่มนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณที่แอริแอดเน่เนี่ยทำให้ซีซ่าได้ก็เลยบอกว่าสักวันหนึ่งเจ้าจะได้เป็นราชินีของข้าอย่างแน่นอน แต่เวลาผ่านไปแล้ว เก้า ปี การเป็นราชินีก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับผมตัวแอริแอดเน่เนี่ยก็ยังไม่ได้แต่งงานกับซีซ่าซึ่งก็ยังไม่มีวี่แววด้วยซ้ำว่าซีซ่าจะทำให้ตัวนางเนี่ยกลายเป็นราชินีขึ้นมา เป็นเพราะว่าแอริแอดเน่เนี่ยก็เป็นลูกนอกสมรสเหมือนกัน คือนางเป็นลูกคนใช้กับกษัตริย์อะไรเงี้ยนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมซีซ่าจึงไม่ยอมที่จะแต่งตั้งแอริแอดเน่เนี่ยขึ้นมาเป็นราชินีสักทีนะครับจนเรื่องเนี้ยมันมาเรื่อยๆ จนมาถึงประเด็นที่แบบพีคขึ้นมา ก็คือตัวซีซ่ากับตัวแอริแอดเน่เนี่ยก็ได้เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น ตัวซีซ่าก็เลยพูดออกมาเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้าไม่ได้อยากแต่งงานกับเจ้าเลยด้วยซ้ำจริงๆข้าอยากแต่งงานกับพี่สาวของเจ้า ซึ่งแบบ โอ้โห ซึ่งนั่นทำให้แอริแอดเน่ก็คือแบบ ทำไมอ่ะแล้วที่เราทำทุกอย่างที่แบบทุ่มเททุกอย่างก่อกบฏก็เพื่อท่านทำไมท่านถึงทำกับเราแบบนี้ ซึ่งพี่สาวของแอริแอดเน่นะผมก็ชื่อว่าอิสเบล่าซึ่งก็เป็นผู้หญิงที่สวยแบบสวยจริงๆอ่ะซีซ่าก็พูดว่าแบบเธอรู้ไหมว่าที่พ่อของเธอส่งเธอมาหาฉันเนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึกต้อยต่ำมากเลยทำไมถึงได้เจ้ามาอะไรเงี้ยทำไมถึงไม่ได้อิซาเบลล่ามาซึ่งอิซาเบลล่าเนี่ยดูเป็นผู้หญิงที่สูงส่งกว่าเจ้าด้วยซ้ำแอริแอดเน่อะไรเงี้ยทำไมข้าถึงได้เจ้ามาเป็นคู่หมั้นแทนที่ข้าจะได้อิซาเบลล่าที่แบบสูงส่งบอกเลยว่าเป็นคำพูดที่แรงมากอ่ะเป็นซีนที่แบบสงสารมากสงสารแอริแอนเน่มากๆอ่ะจนสุดท้ายก็แบบทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาซีซ่าก็ทนไม่ไหวแล้วสั่งจับแอริแอดเน่เนี่ยไปที่หอคอยนะผมก็คือเอาไปขังไว้ที่หอคอยเลย บอกเลยว่าซีนนี้เป็นซีนที่เพชรชอบมากเลยเป็น best scene ซีนหนึ่งเลยที่คือรู้สึกว่าสงสารนางเอกมาก แล้วก็รู้สึกว่าบทหรือว่าลายเส้นทำให้เรารู้สึกอินมาก มันมีความเศร้า มันมีความโกรธของตัวนางเอก ซึ่งแบบว่าลายเส้นก็คือถ่ายทอดอารมณ์ออกมาให้เห็นอย่างดีเลยอ่ะคือมันรู้สึกได้เลยว่าแบบการถูกหักหลังจากคนที่เรารักจากตัวนางเอกอะไรเงี้ยมันมีภาพแสดงอารมณ์ออกมาที่แบบเห็นชัดมาก ซึ่งเพชรชอบซีนนี้มากๆเลยนะครับต่อมาไม่นานนะครับผมหลังจากที่แอริแอนเน่เนี่ยก็โดนจับขังไว้ มันก็มาถึงในวันที่ซีซ่าจะได้รับการราชาภิเษกขึ้นเป็นราชานั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนั้นเนี่ยแอริแอนเน่ก็ตื่นมาแล้วก็อ๋อ นี่วันราชาภิเษกเหรอเนี่ย คือในความฝันน่ะแอริแอนเน่ยังฝันถึงซีซ่าเลยอะว่าแบบได้ครองรักกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ในวันนั้นนางตื่นขึ้นมา แล้วนางก็ได้เจอพี่สาวของนางในชุดเจ้าสาว ก็คืออิซาเบลล่าเดินเข้ามาหาน้องสาวของตัวเองก็คือแอริแอนเน่ด้วยการใส่ชุดเจ้าสาวมาเลยนะแบบสวยเลยอ่ะคือเป็นฉากเปิดตัวของตัวอิซาเบลล่าเลยนะครับผมก็คือเข้ามาเพื่อที่จะคุยกับน้องสาว สิ่งที่อิซาเบลล่าเข้ามาคุยกับแอริแอนเน่ก็คือนางเข้ามาเพื่อที่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะนางก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองนะเป็นราชินีให้ได้ ตัวอิซาเบลล่าก็เป็นคู่หมั้นของเจ้าชายอาฟอนโซที่โดนแอริแอนเน่เนี่ยฆ่าไปแล้วอะไรเงี้ยตัวแอริแอนเน่ก็แบบทำไมเจ้าไม่เสียใจเลยเหรอที่คู่หมั้นของเจ้าแบบว่าตายอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วตัวอิซาเบลล่าก็พูดมาเลยว่าข้าก็เสียใจนะ แต่สุดท้ายแล้วตอนนี้ซีซ่าก็กำลังจะขึ้นเป็นราชา ฉันก็แค่เปลี่ยนคนไปรักกับซีซ่าแล้วก็แต่งงานกับซีซ่าเพื่อที่ฉันจะได้เป็นราชินีเหมือนกัน แบบโอ้โหก็คือเจ็บแทนแอริแอกเน่มากๆจริงๆ แต่สุดท้ายแล้วนะผมจุดมุ่งหมายของอิซาเบลล่าเนี่ยก็คือไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะมาคุยกับน้องสาวเฉยๆนะครับผม เธอก็คือวางแผนไว้แล้วว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะแต่งงานกับซีซ่าไปแล้ว แล้วเธอก็ได้เป็นราชินี แต่แอริแอกเน่ก็ยังอยู่ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งซีซ่าเบื่อนางขึ้นมา ก็อาจจะกลับมาหาแอริแอกเน่ก็เป็นได้ นั่นก็คือเหตุผลที่นางมาหาแอริแอกเน่ในวันนี้ หลังจากที่อิซาเบลล่าพูดจบทุกอย่างปุ๊บ มีดก็เสียบเข้าที่หลังของแอริแอกเน่ทันที ก็คือนางตั้งใจที่จะมาฆ่าน้องสาวของตัวเองนั่นเองนะครับ เป็นซีนที่แบบโอ้โห จะปวดมากสำหรับแอริแอกเน่ผู้ชายที่ตัวเองรักทำทุกอย่างให้ก็จับตัวเองมาขังพี่สาวของตัวเองก็ยังมาทำแบบนี้ด้วยตัวแอริแอกเน่นะผมก็ได้พูดออกมาก่อนที่ตัวเองจะตายเนี่ยว่าชีวิตเนี้ยเราจะฝากชีวิตไว้ให้ใครต่อไปอีกไม่ได้แล้ว เป็นฉากที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดเราเป็นแอริแอดเน่เนี่ยแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้จะต้องรู้สึกแค้นจะต้องรู้สึกแบบสิ้นหวังกับชีวิตแค่ไหนอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเราก็เอ๊ะกลับมาคิดว่าแบบสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่เราจะต้องรักมากที่สุดอ่ะคือตัวเราเองหรือเปล่า เป็นเว็บตูนที่ทำให้เราได้กลับมาคิดด้วยนะว่าแบบเออถ้าเกิดเราเป็นแอริแอดเน่เนี่ยเราจะแบบทุ่มเทขนาดนี้ไหมอะไรเงี้ยและนี่แหละครับผมก็เป็นจุดเริ่มต้นของการแก้แค้นจะมา spoil นิดนึงให้ฟังนะครับผมคือหลังจากที่แอริแอดเน่ถูกฆ่านะครับผมมันก็เป็นฉากที่แบบว่านางสลบไปแล้วก็ลืมตาขึ้นมาอีกทีนางเห็นมือของตัวเองเนี่ยเล็กลงและแอริแอดเน่ก็ส่องหน้าตัวเองนะครับผมซึ่งมีจุดสีแดงขึ้นบนหน้าของตัวเองนะครับผมซึ่งทำให้นางเนี่ยเริ่มประมวลผลทุกอย่างแล้วว่าแบบอ้าวนี่ฉันย้อนกลับมาตอนที่ฉันเด็กเหรอเออทำไมฉันถึงย้อนกลับมาตอนที่ฉันเด็กล่ะนางก็สงสัยแล้วก็มีคนวิ่งมาหาแอริแอดเน่นะครับผมแล้วก็บอกว่าท่านพ่อของนางเนี่ยเรียกให้นางไปเข้าพบนะครับผมที่วังนั่นเองซึ่งทำให้นางเนี่ยเริ่มรู้สึกตัวได้แล้วว่าอ่านี่ฉันย้อนเวลากลับมานี่เองแล้วก็ย้อนเวลาในวันที่พ่อของแอริแอดเน่เนี่ยเรียกตัวเข้าไปเพื่อที่จะไปดูตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งนางก็จะได้ไปเจอซีซ่านั่นเองซึ่งพอเธอรู้อย่างนี้เธอก็เริ่มมีแผนในหัวแล้วว่าแบบถ้าฉันมีโอกาสได้ย้อนกลับมาในวันนี้แล้วอ่ะฉันจะต้องทำทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนประวัติศาสตร์ใหม่สิฉันจะต้องไม่ยอมให้ใจใครไปขนาดนั้นแล้วและแน่นอนว่าเธอกลับมาเพื่อที่จะแก้แค้นนั่นเองนะครับผมเป็นยังไงครับผมสำหรับเว็บตูนเรื่องชาตินี้น้องขอเป็นราชินีเห็นไหมว่าแบบมันมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นตื่นใจมากว่าแบบแอริแอกเน่เนี่ยเวลากลับไปแล้วเนี่ยจะแก้แค้นด้วยวิธีไหนนะผมฟังแค่นี้ทุกคนก็น่าจะอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเธอจะแก้แค้นยังไงแล้วเธอจะมีกลเม็ดเด็ดพลายอะไรสำหรับการที่จะกลับไปแก้แค้นนะครับผมเรื่องนี้นะผมก็จะเป็นเรื่องที่มีความโรแมนต์แฟนตาซีที่แบบมีความแตกต่างจากเรื่องอื่นเลยซึ่งถ้าเกิดใครได้เคยอ่านเว็บตูนเรื่องสามีนี้แจกฟรีให้เธอเนี่ยก็จะนึกถึงเรื่องนั้นทันทีเลยเพราะว่าก็จะเป็น feel เดียวกันที่แบบนางเอกได้ย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตแล้วก็แก้ไขความผิดพลาดที่ตัวเองเคยทำซึ่งก็ได้ใช้ความฉลาดของตัวเองนะผมเพื่อที่จะเอาคืนแก้แค้นคนที่หักหลังเธอด้วยนั่นเองนะครับถ้าใครอินแบบเพจนะครับผมก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ทางเว็บไซต์นะครับผมและสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน LINE WEBTOON นะครับผมได้ตามลิงก์ที่เพจใส่ตรง description ได้เลยนะครับผมสามารถใช้ได้ทั้ง Android ทั้ง iOS เลยนะครับบอกเลยนะครับผมว่าจะเป็นการแก้แค้นที่จะได้เห็นทักษะหลายอย่างเลยนะครับผมของนางเอกแล้วก็จะมีเรื่องเกิดขึ้นอีกมากมายเลยนะครับผมสามารถไปอ่านต่อได้ที่ LINE WEBTOON เลยนะครับและสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Petchpigz ไว้ด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับ LINE WEBTOON นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย